พรุ่งนี้ค่ำคืนแห่งพระแม่กาลี เทพีแห่งพลังและการทำลายล้าง ในค่ำคืนที่ 7 แห่งเทศกาลใจตระนวราตรี ตรงกับวันเสาร์ที่ 5 เมษายน วันแห่งการบูชาพระแม่กาลี ผู้ขจัดความชั่วร้าย และมอบพลังแห่งการเกิดใหม่ พระนางมีสี่พระกร ถืออาวุธและสัญลักษณ์แห่งพลัง พระเนตรดวงตาที่ 3 ของพระองค์ มองเห็นทุกสรรพสิ่ง พระแม่ทรงมาลายหัวกะโหลก สื่อถึงวงจรชีวิตและความจริงอันเป็นนิรันดร์ และเมื่อพระแม่กาลีเข้าสู่สภาวะแห่งความโกรธเกรี้ยว พระองค์สามารถทำลายล้างจักรวาลได้ แม้แต่พระศิวะยังต้องมาหยุดยั้งเพื่อรักษาสมดุลแห่งสรรพสิ่ง ชาวฮินดูศรัทธาต่อพระแม่กาลี ในฐานะผู้ปกป้อง พวกเขาเชื่อว่าหากอ้อนวอนด้วยใจบริสุทธิ์ พระแม่จะช่วยขจัดเคราะห์ร้ายและอุปสรรคทั้งปวง และคืนวันพรุ่งนี้จะเป็นค่ำคืนที่ 7 ในเทศกาลใจตระนวราตรี เสาร์ที่ 5 เมษายน ชาวฮินดูบูชาพระแม่กาลีด้วยเปลวไฟ ถือศีลถวายพระแม่ และสวดมนต์สรรเสริญ ขอพรให้พระแม่คุ้มครอง และให้พลังแห่งพระองค์นำทางสู่แสงสว่างแห่งธรรมะ ผู้ศรัทธาสามารถเข้ามาสักการะพระแม่กาลี มหาเทวีแห่งธรรมะผู้กำจัดสิ่งชั่วร้าย ณ Pikanesuan Devalai ถวายไฟแด่พระองค์ ดารชัน รับพลังงานดีๆ จากพระแม่ พระแม่กาลี คือพลังแห่งการเปลี่ยนแปลงจากจุดจบและการเริ่มต้น พระองค์คือเดวีผู้ไม่เกรงกลัวสิ่งใด และเป็นผู้ที่อยู่เคียงข้างผู้ศรัทธาเสมอ ขอให้ทุกท่านบูชาพระแม่อย่างมีความสุข โอมศรีมหากาลีกายายนมหา